สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชานำเหรียญเสมาเจริญพรลาภมาไม่ขาดหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีปี 2565 มาได้ชมกันนะครับเป็นเหรียญเสมาหน้าแซยิดหูเชื่อมโบราณพิธีพุทธาเทวาภิเษกนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ถึง 5 วาระ วาระที่ 5 วันศุกร์ที่ 28 ตุลาคม 2565 ณ วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม เหรียญรุ่นนี้ตั้งแต่เปิดจองที่วัดนะครับ ใช้ระยะเวลารอนานถึง 8 เดือนนะกว่าจะได้พระมาเนี่ยถือว่ารอนานมากนะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 เนื้อ เป็นเนื้อมหาชนวนรมดำ มหาชนวนหูเชื่อม และก็มหาชนวนกระไหลทอง เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดแต่ละแบบกันเลยนะครับ กล่องของเนื้อมหาชนวนรมดำเป็นรายการที่ 12 นะครับ หน้ากล่องจะเขียนว่าเหรียญเสมา หน้าแซยิด หูเชื่อมโบราณ เจริญพรลาภมาไม่ขาด พระครูโสภิตวิริยาภรณ์ หลวงพ่ออิฐพัทธจาโร วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม พุทธศักราช 2565 กำมะหยี่ด้านในจะเป็นสีแดง กล่องยังอยู่ในลักษณะซีลเดิมของที่วัดนะครับ ด้านหลังก็ยังเป็นตาวัดอยู่ เป็นซีลเดิมๆจากที่วัดเลยนะครับ อันนี้กล่องของแบบที่ 1 ก็คือรายการที่ 12 เนื้อมหาชนวนรมดำ กล่องของรายการที่ 11 เนื้อมหาชนวนหูเชื่อม รายละเอียดหน้ากล่องจะเหมือนกัน กำมะหยี่ด้านในจะเป็นสีเขียว ยังอยู่ในลักษณะซีลเดิมแบบนี้ จะมีตาวัดอยู่ด้านหลัง ซีลเดิมๆจากวัด กล่องของรายการที่ 10 เนื้อมหาชนวนกระไหลทอง รายละเอียดหน้ากล่องจะเหมือนกัน กำมะหยี่ด้านในจะออกไปทางสีบานเย็น อยู่ในซีลเดิมแบบนี้ ด้านหลังก็จะมีตาวัดอยู่ ซีลเดิมๆจากที่วัด แบบแรกเป็นรายการที่ 12 เนื้อมหาชนวนรมดำ ด้านบนจะเขียนเป็นพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ เป็นเหรียญเสมา ตรงกลางก็เป็นรูปของหลวงพ่ออิฐนะครับ ครึ่งองค์ จะมีตอกโค้ดไว้ 1 จุดบริเวณนี้ จะมีโค้ดอยู่ 1 จุด เป็นเนื้อมหาชนวนรมดำ อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ด้านข้าง ด้านหลังเหรียญ บนสุดจะเขียนว่าเจริญพรลาภมาไม่ขาด ตรงกลางจะเป็นยัน ด้านล่างจะเขียนวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็มีเลขโค้ดไทยอยู่ด้านหลัง ด้านข้าง รายการที่ 12 บูชาเหรียญละ 700 บาท แบบที่ 2 เป็นรายการที่ 11 เนื้อมหาชนวนหูเชื่อม รายละเอียดต่างๆจะเหมือนกัน ต่อโค้ดอยู่ด้านซ้ายบริเวณนี้ ด้านบนจะเป็นหูเชื่อม มหาชนวนหูเชื่อม บูชาเหรียญละ 700 บาท อันนี้ด้านหน้าเหรียญ ด้านข้าง ด้านหลังรายละเอียดต่างๆเหมือนกัน โค้ดตอกอยู่บริเวณเดียวกัน เป็นโค้ดเลขไทย อันนี้ด้านหลังเหรียญ ด้านข้าง รายการที่ 11 เนื้อมหาชนวนหูเชื่อมบูชา 700 บาท แบบที่ 3 รายการที่ 10 เนื้อมหาชนวนกระไหลทอง รายละเอียดต่างๆจะเหมือนกัน ต่อโค้ดอยู่ด้านบน มีโค้ดตอกอยู่ด้านบน อันนี้ด้านหน้าเหรียญ บูชาเหรียญละ 900 บาท ด้านข้าง ด้านหลังเหรียญรายละเอียดต่างๆเหมือนกัน มีโค้ดตอกอยู่บริเวณตำแหน่งเดียวกัน ด้านข้าง รายการที่ 10 บูชาเหรียญละ 900 บาท ถ้าใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตรงหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มโทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ พระบางอย่างมีจำนวนน้อยมีจำนวนจำกัดถ้าเราเห็นก่อนแล้วเราสนใจมีโอกาสก่อน อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ